สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะครับผมก็พามาดูนะครับนวัตกรรมนะครับการตัดท่อนหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผมซึ่ง การที่เราตัดนะครับเราก็จะมีขนาดของเรานะครับผมเราจะตัดตั้งแต่4 นิ้วถึง5 นิ้วนะครับ ฉะนั้นถ้าตัดทั่วไปนะครับบางทีตัดสั้นตัดยาวนะครับขนาดไม่เท่ากันนะครับแล้วเวลาเราบรรจุลงกล่องนะครับทำให้ ขนาดไม่เท่ากันทำให้กล่องมันติดนะครับวันนี้ก็จะพามาดูนวัตกรรมนะครับการตัดนะครับโดยที่เราทำการบากนะครับทำการวัดขนาดก่อนนะครับผมทำการวัดขนาดระยะแต่ละท่อนนะครับแล้วก็จะทำเป็น จุดนะครับ จากนั้นก็ทำการตัดเห็นไหมครับ ตัดได้ครั้งละ3ท่อนเห็นไหมครับมันจะทำให้ไวกว่าเดิมครับเราตัดให้มีดลงตามหลุมเลยนะครับ มันจะทำให้เร็วแล้วก็ประหยัดเวลากว่าเดิมทำให้ท่อนเราตรง เห็นไหมครับ นี่ครับนวัตกรรมครับ ว่าออเดอร์หญ้าเราแต่ละวันมาเยอะครับ 8,000 ถึง 10,000 ท่อนต่อวันนะครับ เราต้องใช้ความเร็วในการตัดนะครับผมเรามัวแต่เล็งมัวแต่ตัด มันจะทำให้ไม่ทันนะครับฉะนั้นเราต้องหาวิธีที่ทำให้มันตัดให้ได้รวดเร็วนะครับผมอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะนำเสนอให้แต่ละคนดูนะครับผมแต่ละคนอาจจะมีวิธีการตัดไม่เหมือนกันนะครับแต่ที่นี่ก็คือเราใช้แบบนี้นะครับ เนาะอาจจะเป็นไอเดียให้กับทุกคน ให้ชมดูครับผม นี่ครับ อันดับแรกคือเราเลือกท่อนมาเนาะเราจะต้องตัดไอ้ส่วนที่มันไม่ตรงมันเบี้ยวอะไรต่างๆออกก่อนตรงโคนมันนะครับตัดทิ้งก่อนแล้วก็ค่อยทำการตัดครับตามร่องนะครับผมนี่ครับสำคัญมีดเราต้องคมด้วยนะครับถ้ามีดไม่คมก็ไม่ได้นะครับตัดแล้วมันทำให้ท่อนหญ้าเรามันแตกนะครับผม นี่ครับรวดเร็วครับ เราจะได้ขนาดท่อนพันธุ์ที่มันขนาดเท่าๆกันนะครับผมแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ มันเร็วกว่า2เท่าเลยนะครับเนาะเร็วกว่า2เท่าเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับ2เท่าเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ตัดทุกวันนะครับตอนนี้ตัดทุกวันส่งทุกวันนะครับมีออเดอร์มาทุกวันนะครับผม ใครสนใจก็สั่งจองเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังฝนตกนะครับบรรยากาศกำลังดีนะครับผม เรามีท่อน เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะครับตอนนี้ก็สนใจสั่งมาได้เลยนะครับผม นี่ครับใครจะสนใจลอกเลียนแบบก็ได้ครับ ไม่ว่ากันนะครับผม หรือใครมีแนวคิดที่ดีกว่านี้ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับช่วยกันคอมเมนต์มาได้นะครับผม เผื่ออาจจะเป็นแนวทางสำหรับใครที่มาศึกษาเรียนรู้นะครับผมเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม เห็นไหมครับรวดเร็วครับ 1 กล่อง500ท่อนใช้เวลาตัดเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถได้500ท่อน นะครับผม กว่าเราจะได้ท่อนมานะครับเราต้องช่วยกันปอกนะครับ เราต้องทำการปลอก ครับกาบใบออกครับใบแห้งเราจะแยกไว้ครับส่วนใบ ดีเราก็จะแยกไว้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนใบแห้งนะครับตอนนี้เราแยกไว้ก่อนนะครับแยกไว้เพื่อที่ เรามีแปลงที่เราปลูกใหม่นะครับฝั่งนี้นะครับ ที่เราปลูกใหม่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับทีนี้ หญ้าตัวอื่นนะครับที่มันจะเกิดแซงนะครับถ้าเราไม่มีการคลุมดินนะครับมันจะทำให้หญ้าตัวอื่น มันจะเกิดก่อนหญ้าหวานเราจะสวยงามนะครับ ฉะนั้น ครับเราก็จะใช้ส่วนใบตัวนี้นะครับผมส่วนใบแห้งนะครับเราจะเอาไปคลุมนะครับไปคลุมรอบ นะครับช่องว่างระหว่างแถวระหว่างต้น กับต้นหญ้าที่เราปลูกนะครับเพื่อที่มันจะได้คลุมดินนะครับผมมันจะทำให้ดินชุ่มชื้นครับ ต้นเราก็จะสวยงามครับมันมีความชุ่มชื้นไม่แห้งนะครับแล้วก็ที่ดีอีกรอบหนึ่งคือมันจะคุมหญ้าได้ด้วยนะครับทำให้หญ้ามันเกิดไม่ทันครับพอหญ้าเกิดไม่ทันปุ๊บมันจะทำให้หญ้าหวานอิสราเอลของเราโตเต็มที่เลยนะครับมันจะโตเร็วนะครับแล้วก็อาจจะไม่ต้องเสียเวลาถางหญ้าด้วยซ้ำนะเพราะว่าถ้าหญ้าหวานอิสราเอลของเรามันโตแล้วมันจะคลุมหญ้าอื่นได้นะครับผมอันนี้คือข้อดีของใบนะครับอย่าเอาไปทิ้งนะครับอย่าไปเผานะครับ หรือถ้าใครไม่คุมไม่สุ่มต่างๆเราไปสามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้อย่างดีนะครับเป็นปุ๋ยหมักได้อย่างดีนะครับฉะนั้นอย่าไปทิ้งนะครับมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ส่วนใบเขียวนะครับเราก็จะเอาให้วัวกินเห็นไหมครับโรงงานของเรานะครับ พร้อมบดตลอดนะครับโยนไปปุ๊บเขากินปั๊บเลยนะครับผม นี่ครับ เราใช้ทุกส่วนให้เป็นประโยชน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องทิ้งนะครับทั้งท่อนทั้งใบทั้งต้นทั้งอะไรต่างๆนะครับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผม สำหรับใครที่อยากมาชมสวนก็มาได้นะครับผมมาชมรู้วิธีการปลูกได้ นะครับผมตอนนี้เราปลูกประมาณพื้นที่ที่ปลูกแล้ว3ไร่แล้วก็เพิ่มอีก 1-2 ไร่ตอนนี้อยู่ในระหว่างปลูกการปลูกนะครับผมใครสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ตลอดนะครับเรายินดีให้ความรู้ให้คำแนะนำสำหรับการปลูกนะครับผมที่นี่ก็เป็นการปลูกแบบครอบครัวนะช่วยกันนะครับในการตัดในการแพ็คในการจัดส่ง นะครับผม เราจัดส่งได้นะครับทั้งประเทศไทยทั่วประเทศไทยนะครับผมส่งในทุกจังหวัดนะครับ ขายท่อนละ1 บาทครับถ้าใครสั่ง 1,000 ท่อนขึ้นไปเราจัดส่งให้ฟรีนะครับ 1,000 ท่อนก็ 1,000 บาทนะครับผมแต่ถ้าใครที่มารับเองเราก็แถมให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็นำมาให้ดูนะครับนวัตกรรมการตัดคร่าวๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ